ผู้อาวุโสห่วงฟู่ที่นั่นท่านเห็นอะไรบ้าง นั่นมันเป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นสถานที่เช่นนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาทำให้ข้าหายใจไม่ออก ไม่ใช่เพราะว่าข้ากลัว แต่มันช่างราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าได้เจอกับชายผู้หนึ่งที่นั่น ชายผู้นั้น ฮ่า ฮ่าฮ่า เออผู้อาวุโสท่านเป็นอะไรไป เมื่อข้าเห็นชายผู้นั้นสติของข้าก็เลอะเลือนไป ข้าจำรูปร่างหน้าตาของเขาไม่ค่อยได้ แม้ข้าจะจดจำหน้าตาของเขาไม่ได้ แต่พอข้าเห็นหน้าเจ้า ข้าก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเขามีหน้าตาที่คล้ายกับเจ้า เออหรือว่าจะเป็นบิดาของข้ากัน ฉู่เฟิงหวงฟู่เฮาเย่จะต้องพบกับบิดาของเจ้าแน่ แม้ว่าเขาจะจำหน้าบิดาของเจ้าไม่ได้ แต่รู้ว่าเจ้าทั้งคู่หน้าตาคล้ายกัน ตอนนี้ความทรงจำของเขากำลังปั่นป่วน เพื่อให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์นี้เจ้าจะต้องรีบถามเขานะ เออขอบคุณเจ้ายิ่งนัก ท่านผู้อาวุโสห่วงฟู่เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ท่านได้พบกับชายผู้นั้น มันช่างน่าละอายยิ่งนัก หลังจากที่ข้าได้พบกับชายผู้นั้น ข้าก็ได้คุกเข่าแทบเท้าแล้ว ข้าเกรงกลัวชายผู้นั้นยิ่งนัก ราวกับว่าข้าเป็นมนุษย์ธรรมดา เขาฝากให้ข้าดูแลเจ้า และพาข้าออกจากเส้นทางสวรรค์ เขาสั่งให้ข้าพาเจ้าไปยังตระกูลฉู และตั้งชื่อเจ้าว่าฉู่เฟิง หลังจากนั้นข้าก็จำอะไรไม่ได้เลย หลังจากที่ข้าฟื้นคืนสติได้ ข้าก็มายังทะเลตะวันออก แม้ว่าเขาจะไม่ได้ข่มขู่ข้า แต่ข้าก็กลัวว่าเขาจะมาฆ่าข้า ข้ารู้ตัวเองดีว่าหากเป็นเช่นนี้สติของข้าจะต้องฟั่นเฟืองเป็นแน่ ก่อนที่ข้าจะสูญเสียสติไป ข้าได้ฝากเจ้าไว้กับตระกูลเล็กๆ หลังจากที่ข้ามอบเจ้าให้กับตระกูลฉูแล้ว ข้าก็ได้เฝ้าสังเกตอย่างลับๆ กระทั่งข้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป ผู้อาวุโส ท่านจำได้หรือไม่ว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นยังไง หลังจากที่เจอพวกสัตว์อสูรรอบสอง ข้าก็มุ่งหน้ามายังดินแดนทะเลตะวันออก เออขอบคุณผู้อาวุโส ไม่จำเป็นจะต้องขอบคุณหรอก ถ้าหากไม่ได้พบกับเจ้าในวันนั้น ข้าก็คงตายไปแล้ว ฉู่เฟิง ข้ารู้ว่าเจ้าจำเป็นจะต้องไปเส้นทางสวรรค์ แต่ข้าขอแนะนำเจ้าว่าเจ้าไม่ควรพาจื้อหลิงและคนอื่นๆไปยังเส้นทางสวรรค์กับเจ้า จื้อหลิง ซูโหล ซูเหมย เออ ขอบคุณผู้อาวุโสสำหรับคำชี้แนะ เออ ข้ามีบางอย่างที่อยากจะบอกกับพวกเจ้าน่ะ เอิมว่ามาเลย อันที่จริงแล้วข้าอยากจะพาพวกเจ้าไปยังเส้นทางสวรรค์กับข้าด้วย เออ ศิษย์น้องฉู่เฟิง เชิญทางนี้เถอะ ข้ามีเรื่องที่จะบอกเจ้า ศิษย์พี่จางเชิญท่านว่ามาเลย ศิษย์น้องฉู่เฟิงข้าต้องขอโทษด้วยจริงๆที่พวกข้าไม่อาจจะไปยังเส้นทางสวรรค์กับเจ้าได้ เออ ฉู่เฟิงข้ากับท่านพี่ซูโหลและท่านพี่ซูเหมยก็คิดเช่นนั้น ศิษย์น้องฉู่เฟิงพวกข้ายังไม่ไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธกับเจ้า นี่เจ้าหมายความว่ายังไงกัน ศิษย์พี่ฉู่เฟิงข้าไม่อยากเข้าไปเป็นตัวถ่วงที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธ ท่านพี่ฉู่เฟิง ท่านพี่ซูโหลและท่านพี่ซูเหมยก็คิดเช่นนั้น พลังยุทธของพวกข้ายังอ่อนหัดเกินไป มันคงอันตรายเกินไปถ้าหากพวกข้าเดินทางไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธพร้อมกับเจ้า ถ้าหากพวกข้าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วข้าจะตามเจ้าไปนะ ข้าอยากจะอยู่ที่นี่เหลือเกิน บรรยากาศเช่นนี้ช่างอบอุ่นยิ่งนัก เออ พวกเจ้า อย่ามองเช่นนั้นสิ ให้พวกข้าได้ตอบแทนเจ้าบ้างเถอะ งั้นพวกเรามาเลี้ยงฉลองกันเถอะ เออ ข้าเห็นด้วย ข้าเองก็เห็นด้วยนะ แม้ว่าข้าจะไม่ต้องเอ่ยอะไรออกไป ทุกคนก็ยังทำเพื่อข้า ตอนนี้ข้ารู้สึกสุขใจยิ่งนัก เออ นี่ฉู่เฟิงข้ามีข่าวจะบอกเจ้าด้วยนะ เออ ข่าวอะไรกันทำไมข้าถึงไม่รู้ล่ะ ในตอนแรกข้ารู้สึกแปลกใจมันช่างเป็นข่าวที่ดียิ่งนัก เพราะว่า ผู้อาวุโสของฟู่และศิษย์พี่ฝูเยี่ยนอภิเษกสมรสกัน ในตอนนี้ทั้งสองท่านไม่ได้สนใจเรื่องรูปร่างหน้าตาของตัวเองแม้แต่น้อย พวกเขาเต็มใจที่จะแต่งงานกัน พวกท่านทั้งสองจัดงานอภิเษกสมรสกันที่ในตำหนัก งานแต่งในครั้งนี้ไม่ได้ถูกประกาศออกไป มันจึงถูกจัดขึ้นอย่างไม่ใหญ่โตโออา หลังจากที่พลังยุทธของท่านเทพสตรีเพียวเหมี่ยวสลายไป นางก็ไม่อาจจะทำหน้าที่พิทักษ์ยอดเขาสายหมอกได้อีก นางจึงปล่อยให้พวกท่านทั้งสองเป็นคนดูแลแทนนาง สำนักมารติการตอนนี้ก็ได้ถูกจัดระเบียบขึ้นใหม่ ทุกคนต่างโศกเศร้าเมื่อรู้ว่าข้าจะจากไป ท่านเจ้าสำนักอย่าไปเลย เออฮะ ฮ่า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  เวลามันช่างผ่านไปรวดเร็วยิ่งนัก ถึงเวลาที่ข้าจะต้องออกเดินทางแล้ว เออดูนั่นสิ ฉู่เฟิงเข้ามาแล้ว โห เหล่าผู้อาวุโสต่างเดินตามหลังเขาด้วย โอ้ สตรีของฉู่เฟิงช่างงดงามยิ่งนัก ช่างน่าเสียดายจังเลยที่ฉู่เฟิงมีคู่ครองแล้ว เออ นี่เขาคิดจะไปเส้นทางสวรรค์จริงๆอย่างนั้นเหรอ เออ พวกเราไปดูกันเถอะ คิดว่าเขาจะรอดหรือไม่ ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่อยากให้เจ้าไปนะ เหล่าสตรีมากมายต่างก็อยากได้เจ้ามาเป็นคู่ครองทั้งนั้น เฮ้อพวกเจ้าพูดเกินไปแล้ว เฮ้อ เจ้าคงชอบละสินะ โอ้ ออกมาแล้ว นี่น่ะเหรอเส้นทางสวรรค์น่ะ เออ ช้าก่อนต้านไถเซี่ย นี่ข้าฉู่เฟิงเอง เออ ฉู่เฟิงช่างไม่ธรรมดาจริงๆ นางจำเขาได้ด้วย ต้านไถเซี่ยนางมีกายศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธใช่หรือไม่นะ เจ้ามีอะไรอย่างนั้นเหรอ เออ ข้าไม่มีอะไรหรอก ข้าแค่อยากจะขอบคุณก็เท่านั้น ข้าแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่ต้องขอบคุณหรอก เห็นแก่ที่เจ้าช่วยเหลือข้า ข้าจะบอกอะไรให้ มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ เส้นทางสวรรค์ส่วนทางสวงสวรรค์เข้ามาเป็นตายเท่ากันล่าถอยก็ต้องไม่ตายดี ตราบใดที่เจ้าก้าวผ่านความกลัวไปได้ เจ้าก็จะไปถึงภายในเส้นทางสวรรค์นั้น เออ ขอบคุณนะที่เตือนข้า เพียงแค่เข้าไปแล้วก็ตามข้ามาซะ